ตรวจสอบสิทธิ์เงินชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ธกสจ่ายวันแรก 1.4 หมื่นรายใน 8 จังหวัด มีใครโชคดีบ้าง ฟังรายละเอียดในคลิป ธกสจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาวันแรก 8 จังหวัดจำนวน 14,000 ราย วงเงิน 176 ล้านบาท มั่นใจถึงผู้ลงทะเบียนไว้ทุกราย ส่วนยังไม่แจ้งเข้าร่วมโครงการ ให้ดำเนินการที่เกษตรอำเภอและพื้นที่ และยื่นเอกสารที่ธกสสาขาใกล้บ้านเพื่อรับสิทธิ์ นายลักษณ์ วจนานวัฒน์ ผู้จัดการธกสเปิดเผยว่า ตามที่ครม.มีมติเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2557 เห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะ 3 เดือนแรก ในส่วนมาตรการเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้มีรายได้น้อยทุกครัวเรือนจำนวนทั้งสิ้น 3.49 ล้านครัวเรือน พื้นที่ปลูกข้าวนาปีจำนวน 63.8 ล้านไร่ คิดเป็นวงเงิน 40,000 ล้านบาท โดยการให้เงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทแก่ชาวนาที่จดทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และเปิดบัญชีไว้กับธกสซึ่งมีที่ดินทำกินไม่เกิน 15 ไร่ และชาวนาที่มีที่ดินทำกินเกิน 15 ไร่ ให้ช่วยเหลือครอบครัวละ 15,000 บาท เพื่อช่วยเหลือให้ชาวนามีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีพ ธกสได้เริ่มจ่ายเงินให้กับชาวนาที่ได้จดทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้ว ในวันนี้ใน 8 จังหวัดนำร่อง ประกอบไปด้วยจังหวัดลพบุรี ขอนแก่น ศรีสะเกษ สุรินทร์ มหาสารคาม พิจิตร กำแพงเพชร และพิษณุโลก ธกสได้ดำเนินการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรในวันแรกทั้งสิ้น 14,311 ราย วงเงิน 176.1 ล้านบาท จังหวัดลพบุรีจำนวน 684 ราย วงเงิน 9.2 ล้านบาท จังหวัดขอนแก่นจำนวน 2,407 ราย วงเงิน 26.9 ล้านบาท จังหวัดศรีสะเกษจำนวน 5,223 ราย วงเงิน 60.6 ล้านบาท จังหวัดมหาสารคามจำนวน 1,476 ราย วงเงิน 16.5 ล้านบาท จังหวัดสุรินทร์จำนวน 195 ราย วงเงิน 2.3 ล้านบาท จังหวัดพิจิตรจำนวน 961 ราย วงเงิน 13.5 ล้านบาท จังหวัดกำแพงเพชรจำนวน 2,990 ราย วงเงิน 42 ล้านบาท และจังหวัดพิษณุโลกจำนวน 375 ราย วงเงิน 5.1 ล้านบาท ส่วนจังหวัดอื่นๆ ธกสและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะประสานงานเพื่อส่งข้อมูลให้กับธกสดำเนินการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนไว้โดยเร็วที่สุด
สำหรับเกษตรกร
ที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนกับทางเกษตรอำเภอนั้น ธกสขอให้เร่งดำเนินการขึ้นทะเบียนโดยเร็ว ซึ่งเกษตรกรต้องไปขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับเกษตรอำเภอในพื้นที่ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องและรับรองสิทธิ์ โดยคณะกรรมการบริหารมาตรการเพิ่มรายได้ ให้แก่ผู้ที่มีรายได้น้อยระดับอำเภอ จากนั้นนะคะให้ชาวนานำสำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝาก และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน มาจัดทำหนังสือแสดงความจำนง ขอเข้าร่วมโครงการที่ธกสสาขาในพื้นที่ หลังจากนั้นธกสจะตรวจสอบความถูกต้อง และส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบเพื่อโอนเงินเข้าบัญชีของเกษตรกรโดยตรงต่อไป ทั้งนี้นะคะ หากเกษตรกรดำเนินการถูกต้องครบถ้วนตามขั้นตอนดังกล่าว ก็จะได้รับเงินภายใน 3 วันนับตั้งแต่ยื่นเอกสารที่ธกสสาขาในพื้นที่ใกล้บ้านท่าน เพื่อให้เกษตรกรรายย่อยผู้ปลูกข้าวบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำธกสจะเร่งดำเนินการเพื่อให้เกษตรกรทุกรายที่มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือในครั้งนี้ได้รับเงินทุกรายโดยไม่ให้ตกหล่น จึงอยากให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเร่งดำเนินการขึ้นทะเบียนตามขั้นตอนโดยเร็วเพื่อให้เงินถึงมือ ซึ่งจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในระยะสั้น และทางธกสจะหาแนวทางเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในระยะยาวสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ